สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของ Abyss ชั้นที่ สิบสอง ของ patch หนึ่งจุดสอง นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ก็คือว่า Abyss นะครับ ในวันที่ หนึ่ง มกราคมขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เขามีการรีเซ็ตแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบของห้องที่ เก้า ถึง สิบสอง นะครับ ก็คือเปลี่ยนทั้งตัว buff ของด่านของแต่ละห้อง แล้วก็ศัตรูที่อยู่ในแต่ละห้องนะครับ เพราะฉะนั้นการจะจัดทีมอะไรต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ เดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้ผมจะขอพูดในส่วนของชั้นที่ สิบสอง ก่อนละกันนะครับ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่แนวทางสำหรับสายฟรีอะไรนะ คือ Abyss ชั้น สิบสอง เนี่ยมันคือคอนเทนต์ที่ยากที่สุดของเกมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่มีความสามารถในระดับที่ว่าสามารถไกด์สายฟรี ให้ผ่านทำเก้าดาวได้นะ คือทีมที่ผมจะใช้นี่คือทีมที่ ผมจัดเต็มนะครับ จัดเต็มทุกอย่างทั้งตัวละครทั้งไอเทมอะไรต่างๆ ซึ่งก็ทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์ปรับกับตัวที่มีได้ อาจจะไม่ได้เคลียร์เร็วเท่าผม ไม่ได้ดาวเท่าผม แต่ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นแนวทางเอาไปปรับประยุกต์ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ย้ำอีกทีว่านี่ไม่ใช่ไกด์ของสายฟรีนะครับ เป็นแนวทางสำหรับบุคคลทั่วไปละกัน คนที่เติมมากเติมน้อยก็ได้หมดนะครับ โอเค ก่อนจะลงเนื้อหานะครับ วิดีโอนี้ก็ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน PowerPay นะครับ ร้านรับเติมเกมที่ผมให้เป็นอันดับหนึ่งของไทยเลย บริการดี บริการไว ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮ็ก เรื่อง refund เรื่องเพชรติดลบนะครับ ร้านนี้เปิดมานานไว้ใจได้ ผมเติมมาตลอดนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อตามรายละเอียดที่ขึ้น หรือตามคำอธิบายด้านล่างคลิปนะครับ ทางร้านก็มีโปรมาเรื่อยๆ ยังไงก็ลองติดต่อไปก่อนได้นะ โอเค คราวนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดชั้น สิบสอง กัน ก็ในชั้นนี้สมาชิกในทีมจะได้ buff สร้างความเสียหายหินเพิ่ม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เลยไม่มี debuff นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครปั้นธาตุหินเป็น main หินเนี่ยก็จะได้เปรียบ แล้วคราวนี้ศัตรูในแต่ละห้องผมจะขอที่ครึ่งบนก่อน ที่ครึ่งบนนะครับ ห้องแรกจะมีตัว เป็นโล่หินนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีตัว ธาตุหินเนี่ยหรือไม่ก็ตัวดาบใหญ่นะครับ เอาไว้ทำลายโล่หิน ถ้าเราไม่มีดาบใหญ่หรือโล่หินเลยเนี่ย เราจะสู้ลำบากนะ เพราะว่าจะติดโล่นะครับ หรือถ้าไม่มีจริงๆจะใช้เป็น overload ก็คือไฟบวกสายฟ้าก็ได้ แต่ก็ยังลำบากอยู่ดี ส่วนห้องที่สองศัตรูครึ่งบนไม่มีปัญหาอะไร คือเป็นศัตรูที่ไม่ได้มีโล่อะไรเลยนะครับ แค่ว่ามากันเยอะ ตรงนี้ถ้ามีลมมารวบเนี่ยจะผ่านได้เร็วมากนะครับ ส่วนห้องที่สาม ห้องนี้ยากสุด เพราะว่าเรื่องของเวลาอะไรต่างๆด้วยที่มันต้องรีบนะครับ จะมีทั้งตัวฟาตุย ตัวพวกโจรล่าสมบัติ แล้วก็ตัว มิทาชูที่เป็นโล่หินอีกแล้วนะครับ ก็ คล้ายๆเดิมก็คือเราต้องมีตัวไว้ทำลายโล่หินนะ แล้วก็ถ้ามีธาตุลมมารวบเนี่ย ก็จะทำให้ผ่านได้เร็วขึ้นนะครับ คราวนี้มาห้องครึ่งล่าง ครึ่งล่างห้องแรกจะมีตัวรูนการ์ดกับ Eye of Storm ก็ มันไม่ได้เชิงบังคับว่าต้องมีตัวอะไร แต่ว่าถ้าเรามีตัวธนูที่สามารถยิงจุดอ่อน Rune Guard หรือไม่ก็สอยตัว Eye of Storm เนี่ยมันจะเล่นได้ง่ายนะครับ ส่วนห้องที่สองมีแค่ฟาตุย Pyro Agent อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เราจะเอาตัวอะไรมาสู้ก็ได้ ผมเอาฟิตมาในทีม เพราะว่าตัวของออสตัวนกนะครับ มันสามารถมองเห็นตัวหายตัวของฟาตุยได้นะครับ บอกตำแหน่งของเราได้ทำให้เราเล่นได้ง่ายนะ พวกตัว summon อย่างกัวบ้าก็น่าจะเห็นเหมือนกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ห้องที่สามก็มีฟาตุยกับตัวโล่หิน เพราะฉะนั้นห้องล่างก็ควรจะมีตัวดาบใหญ่ หรือไม่ก็ตัวหิน หรือไม่ก็ไฟบวกไฟฟ้า overload ทำลายโล่หินนะครับ อย่างน้อยควรจะมีสักรูปแบบหนึ่ง แล้วก็มีฟาตุย Pyro Agent ซึ่งก็คล้ายๆห้องเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ในส่วนของทีมที่ผมจะใช้ ก็ห้องบนผมจะใช้ตัว Geo Traveler กับจงหลีนะครับ ก็ทั้งสองตัวทำ damage หินแรงขึ้นได้จาก buff ของชั้นนี้ช่วยทำลายโล่หินได้นะครับ แล้วตัวโอ่งกับตัวเสาของจงหลีมัน combo กันดีทำ damage เรื่อยๆ แล้วผมเอาตัวของเวนตี้มาช่วยรวบนะครับ แล้วก็เบนเน็ตมา heal กับ buff คือตรงนี้ใครไม่มีเวนตี้อาจจะใช้ซูโคสแทนเพื่อรวบนะครับ แต่ว่าก็ต้องพูดตรงๆว่าซูโคส cooldown อะไรมันนานกว่า ตัวของเวนตี้นะ ตรงนี้เวนตี้จะค่อนข้างเหนือกว่าในเรื่องการรวบนะครับ แต่ซูโคสก็ก็ไม่ได้แย่นะครับ พอจะใช้แทนได้ ส่วนเบนเน็ตนี่คือ buff damage ให้ทั้งสามตัวเลย แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดไฟเพื่อที่ว่าพอเวนตี้รวบเนี่ย มันจะได้เกิดเป็นลมไฟซึ่งทำ damage ได้แรง คือเวนตี้ไม่ใช่แค่รวบอย่างเดียวนะ เวนตี้ยังทำ damage ได้เยอะด้วยนะครับสำหรับในทีมนี้ แล้วก็สำหรับทีมล่าง ผมจะใช้เป็นโนเอล อัลเบโด ฟิตนะครับ แล้วก็ซิงชิว คือโนเอลจะเป็นตัว จะเรียกว่าเป็น damage หลักก็ได้แล้วกัน เป็นตัวที่เน้นตีธรรมดา แล้วก็ใส่โล่แล้วก็ heal ด้วย อัลเบโดก็คือตัว sup damage เพิ่มชำนาญธาตุนะครับ สองตัวนี้ก็คือช่วยทำลายโล่ของตัวมิตาชูได้ แล้วก็ตัวของฟิตกับซิงชิวก็คือเอามาเร่ง damage นะครับ คืออัลเบโดฟิตซิงชิวสามตัวนี้คือเป็นตัว support ที่เร่ง damage นอกสนามให้หมดเลยนะ ส่วนตัวของโนเอลเนี่ยถ้าอยู่เดี่ยวๆมันอาจจะไม่แรงมาก ก็เอาสามตัวนี้มาช่วยนะครับ อันนี้ก็คือไอเดียในการจัดทีมคร่าวๆของผมนะครับ ใครที่ไม่ได้ปั้นธาตุหินไว้เยอะอะอย่างตัวโนเอลเนี่ย ถ้าใครมีหนิงกวงอาจจะใช้หนิงกวงได้ แต่ต้องระวังหน่อยเพราะว่าทีมมันจะไม่มี heal อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นมาแทนอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะต้องลองปรับตามตัวที่มีใครไม่มีจงหลีก็อาจจะต้องใช้หินแค่ตัวเดียว อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือไอเดียคร่าวๆ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูว่าตอนเล่นเนี่ยมันมี step ในการเล่นยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่ห้องแรกนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น buff ความเสียหายกายภาพ คือมันไม่มี buff ที่ดีกว่านี้นะ จริงๆผมไม่ได้เน้นกายภาพนะ แต่ก็เลือกกายภาพไปก่อน แล้วก็ห้องแรก เอาจริงๆคือไม่ได้ยาก หลักๆที่เล่นก็คือเอาลมมันรวบนะครับ จากนั้นก็โยน skill โจมตีหมู่ไป จริงๆต่อให้ไม่มีลมมารวบเนี่ย มันก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าศัตรูมันตีใกล้หมดเลย ยังไงมันก็มากระจุกกันที่ตัวเราอยู่ละนะครับ ซึ่ง combo หลักๆที่ผมจะใช้นะ นี่คือจะใช้ทั้งสามห้องเลย โดยพื้นฐานแล้วก็คือผมจะให้เบนเน็ตเนี่ย buff ใช้ไม้ตายก่อน แล้วก็ทำให้ศัตรูติดไฟ จากนั้นค่อยให้เวนตี้นะครับ ใช้ skill ไม้ตายรวบ เพื่อทำให้ศัตรูเนี่ยติดไฟด้วย อ่า ก่อนที่จะใช้ไม้ตายเวนตี้เนี่ย ผมจะพยายามกด skill E ก่อน แล้วกดตามด้วยไม้ตายนะครับ มันจะเป็นการ cancel animation นะครับ แต่คือบางครั้งผมก็ลืมกด E ก่อน แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดสำหรับใครที่มีเวนตี้นะ กด E ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย Q เนี่ย มันจะเป็นการ cancel animation ที่ดีมาก ส่วนตัวจงหลีกับตัวละครหลักก็คือวางเสาวางโอ่งทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ สองตัวนี้คือไม่ได้ซับซ้อนอะไร อันนี้ก็คือผมเตรียมพลังงานเอาไว้สำหรับห้องถัดไปนะ เพราะว่าเวลามันเหลือเฟือนะครับ มาห้องข้างล่างต่อ อันนี้ก็จะเป็นตัว Eye of Storm ก่อน ก็ใช้ตัวของฟิตนะครับกับซิงชิว เพราะว่าดาบของซิงชิวเนี่ยมันสามารถโจมตีขึ้นข้างบนได้นะครับ ก็เอาธนูของฟิตมาช่วยยิง อัลเบโดก็วางดอกไม้ช่วยทำ damage ได้ ต่อให้ศัตรูมันลอยก็ทำได้นะครับ ตราบใดที่มันอยู่ในวงกลมของดอกไม้ ตัวนี้ไม่ยากถ้าเกิดว่าเราเลือกตัวธนูมายิงนะครับ จะเห็นว่านกกับตัวดาบน้ำซิงชิวมันทำ combo ชาร์จไฟฟ้าเรื่อยๆนะครับ มัน combo กันดีมาก อัลเบโดเองก็ช่วยทำ damage ได้เรื่อยๆ ทีพอตัว Eye of Storm ตายนะครับ เหลือแค่ Ruin Guard ตัวเดียว ก็หลบ missile มันก่อนก็ได้ แล้วค่อยยิงให้มันล้มนะครับ ถ้าใครเร็วเนี่ยอาจจะยิงให้มันล้มก่อนมันยิง missile ก็ได้เหมือนกัน แล้วที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ วางดอกไม้อัลเบโดใช้ นกใช้ไม้ไม้ตายซิงชิว จากนั้นก็ให้โนเอลตีนะครับ ตัวของ Ruin Guard มันจะมีต้านทานกายภาพเยอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ไวเนี่ยควรเอา damage ที่เป็นธาตุโจมตีนะครับ ถ้าเอากายภาพตีมันจะช้า ยกเว้นว่าทำ superconduct หรือนำไฟฟ้าเพื่อลดพลังป้องกันกายภาพของมัน ถ้าเวลาเหลือก็ไม่ต้องรีบนะ คือเก็บพลังงานเอาไว้สำหรับรอใช้ไม้ตายห้องหน้านะครับ โอเค ห้องแรกผ่านละ ไม่ยากเท่าไหร่ ต่อไปไปห้องที่สอง ตรงนี้ผมเลือกเป็นลด cooldown skill แล้วก็ถ้าไม่ตายตัวละครนะ คือ คือมันโหดนะ buff นี้ แต่มันมีผลแค่ห้องนี้นะครับ มันไม่มี buff ถาวรที่ดีกว่านี้ไง เออเผื่อใครไม่รู้นะ การเก็บดาวของอบิสเนี่ย มันจะเก็บแยกกันได้นะ คือหมายถึงว่าเราเล่นรอบแรกเราเอาห้องหนึ่ง สามดาวเนี่ย หลังจากนั้นห้องหนึ่งมันจะได้สามดาวไปตลอดนะครับ ถ้าเราเล่นอีกครั้งหนึ่งต่อให้ห้องหนึ่งเราได้แค่ดาวเดียวเนี่ย เกมก็ยังนับว่าเราได้สามดาวอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะจัดทีมของแต่ละห้องแต่ละชั้นเนี่ย ให้มันต่างกัน คือแบบจัดทีมสำหรับเก็บสามดาวห้องหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นจัดทีมสำหรับเก็บสามดาวห้องสองโดยเฉพาะ แล้วก็ทีเปลี่ยนเป็นทีมสำหรับเก็บดาวห้องสามโดยเฉพาะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถ เล่นหลายรอบได้ ค่อยๆเก็บดาวไป สำหรับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรยาก ก็คล้ายๆเมื่อกี้เลย เอาเวนตี้มารวบ นะครับ ให้เบนเนตใช้ไม่ตายก่อนนะ เพื่อทำศัตรูติดไฟพร้อม buff damage แล้วค่อยรวบนะครับ จากนั้นก็ให้จงดีกับตัวละครหลักโยน skill ไปเรื่อยๆ ด้วยความที่ศัตรูมันเป็นศัตรูที่ถูกรวบได้นะครับ มันจะ มันเล่นได้ง่ายนะ ถ้าเรามี damage หมู่มา combo นะครับ เนี่ยกด skill E ก่อนแล้วค่อย Q นะครับ ถ้าเป็นไปได้สำหรับตัวของเวนตี้ มันจะได้เร็วนะครับ ใครไม่มีเวนตี้ก็อย่าลืมนะ ใช้ซูโคสแทนได้นะครับ ถึงมันจะรวบไม่โหดเท่า แต่ว่า มันก็พอใช้ได้แทนได้นะครับ ตรงนี้เวลาผมเหลืออยู่ เดี๋ยวผมจะเก็บพลังงานนะครับ เอาไว้รอใช้ไม้ตายห้องหน้า อันนี้สำคัญนะ การเก็บพลังงานเอาไว้เพื่อที่ว่าพอเริ่มห้องถัดไปจะได้ใช้ไม้ตายได้ทันทีเนี่ย สำคัญนะครับ ถ้าเวลาเหลือ หรือเราตั้งใจที่จะเก็บดาวห้องถัดไป อะไรเงี้ย ก็คือควรจะมีไม้ตายพร้อม ตอนนี้มาครึ่งล่าง ตรงนี้เป็นฟาตุยที่หายตัวได้นะครับ แอสซัสซิน ซึ่งอย่างที่บอกไปว่านก บอสของตัวฟิตเนี่ย มันจะบอกตำแหน่งเราได้นะครับ ฉะนั้นผมก็ให้ตัวของโนเอลเนี่ยตีตามที่นก มันยิงนะครับ รู้ตำแหน่งได้
怪我の重さはあん。メイドの礼儀に気をつけます。黒き翼よ。
ทีมนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการตายเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีโล่โนเอลนะ แล้วก็มีดาบน้ำรอบตัวของซิงชิวนะครับ คือถึกมากทีมนี้ ห้องนี้ไม่ยากมีแค่สองตัว โอเค เรียบร้อย ต่อไปจะเป็นห้องที่สาม ซึ่งอันนี้แหละที่ยากจริงนะครับ ในเรื่องของการทำเวลา อ๋อ ไม่มี buff อันไหนดี ก็เลยใช้เป็นกายภาพนะครับ เดี๋ยวเริ่มมาใช้ ulti เบนเน็ตก่อน buff แล้วก็จงหลี่ผมกด skill E ค้างเพื่อมาทำลายโล่หินให้มันแตกเร็วนะครับ จากนั้นก็ใช้ skill หินต่อเพื่อรีบทำลายโล่ครับ ตอนนี้ผมก็จะออกแนววน combo ละ ก็คือใช้เบนเน็ต buff ใช้เวนตี้ทำ damage ช่วยทำ damage นะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นจงหลี่กับตัวละครหลักวน skill ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพยายามใช้ skill พวกไม้ตายอะไรตอนที่อยู่ในพื้นเบนเน็ตนะครับ มันจะได้แรง แรงขึ้นเยอะนะครับ ช่วยได้เยอะมากจริงๆ อันนี้ <laughs> วางโอ่งว่าไว้นิดนึง เนี่ยพยายามให้ศัตรูติดธาตุก่อน อ่า ตอนใช้ skill ลมเนี่ยก็คือให้ศัตรูติดธาตุเนาะ มันจะได้ damage เพิ่มนะครับ ถ้าเป็นไปได้ เดี๋ยวตรงนี้ที่ยากเนี่ยก็คือตัวฟาตุยไฟฟ้านะครับ ที่น่ารำคาญมาก ก็ผมจะเล็งเก็บมันก่อนเลย combo เหมือนเดิมนะครับ อ๋อ แล้วก็ก่อนใช้ไม้ตายจงหลี่ ถ้าเป็นไปได้ก็กดวางเสาก่อนนะครับ มันจะได้แบบทำ damage ไปเรื่อยๆระหว่างแอนิเมชันนะ บางทีผมก็ลืมนะครับ อันนี้ลมติดไฟ ลมก็จะแรงนะครับ วางเสาแล้วค่อย ulti โยนลงไป เนี่ยวนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ damage เป็นหมู่ไปเรื่อยๆ โอ้มันก็บางทีก็เล็งพลาดนะเรียนเสร็จไปครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็สุดท้ายละ ตูมีสามตัว อ่า ตรงนี้ก็คือผมจะทำลายเกาะมันให้เร็วที่สุด ตรงนี้ก็ผมใช้เป็นอติโนเวลนี่แหละนะครับ เป็นทั้งดาบใหญ่แล้วก็เป็น damage หิน ซึ่งทำลายเกาะได้เร็วมาก ก็คือเริ่มมาผมวาง set up ทุกอย่าง จากนั้นผมให้โนเอลตีเรื่อยๆนะครับ รีบทำลายเกาะมัน
これで間に
อันนี้เรื่องของการมีนกเรื่อยๆนี่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าโนเอลตีคนเดียว damage มันไม่สุดนะครับ ต้องมีของซิงชิวของฟิตของอัลเบโดมาช่วย ไม่งั้นจะไม่ทัน แล้วก็ฟาตุยตัวสุดท้ายนะครับเป็นสินเหมือนเดิมครับ ใช้นกบอกตำแหน่ง ให้ตัว sup ใช้ skill ให้หมด แล้วค่อยให้โนเอลโจมตี
火の風格に気をつけます。
ต่อเนื่องเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้นะครับ คิดว่าน่าจะพอได้เป็นไอเดียนะครับผมลองเอาไปปรับกับตัวที่มีเนาะผมก็ใช้ ห้า ดาวเยอะแหละ อันนี้ก็ยอมรับตัว สี่ ดาวก็ดาวค่อนข้างเต็ม แต่อย่างที่บอกไปว่านี่คือคอนเทนต์ที่ยากที่สุดของเกมนะครับ ใครที่ตัวไม่เท่าผมก็คิดว่าน่าจะเอาไปช่วยเล่นให้ผ่านได้ แต่ได้ดาวไม่ครบเก้าเหมือนผมก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ค่อยๆปรับทีมไปแล้วกันนะครับ อือฮึ คราวนี้มาดูของสวมใส่ของแต่ละตัวนะครับ ตัวละครหลักพลังโจมตี สองสามห้าสาม นะครับ แล้วก็มีอัตราคีหกสิบสี่ ความแรงคีหนึ่งร้อยสามสิบสาม คือผมจะพยายามเลี้ยงอัตราคีกับความแรงคีให้มันเป็นครึ่งๆกันนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวละครเราทำโบนัสความเสียหายจากการคีได้เท่าไหร่เนี่ย โดยเฉลี่ยนะครับ ก็คือเอาอัตราคีมาคูณความแรงคีนะครับ แล้วก็หารหนึ่งร้อยเอา จะได้เป็นค่าโบนัส damage ที่เพิ่มขึ้นมาโดยเฉลี่ยของตัวละครตัวนั้นๆนะครับ แล้วก็มีโบนัสฟื้นพลังงานฟื้นไม่ตาย หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเก้า ไม่มีโบนัสหินนะครับ แล้วก็อาวุธใช้เป็น Black Sword เพิ่มอัตราคี แล้วก็ Artifact ใช้เป็นสอง Gladiator สอง No Base เพราะว่า damage หลักๆ ตัวละครหลักเนี่ยไม่ตายมันแรงมาก ดอกไม้นะครับ เน้นความแรงคีอัตราคีออฟลองผมจะเน้นพวกอัตราคีกับความแรงคีเป็นหลักนะครับสำหรับพวกตัว damage อันนี้ก็ขนนกถ้วยใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ถ้วยดิ นาฬิกาโจมตีเปอร์เซ็นต์ ถ้วยก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ถ้ามีโบนัสหินอาจจะดีกว่า แต่พอดีว่าผมมีแค่สองอันนะครับ ก็ใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์ไปก่อน หมวกก็ใช้ความแรงคีนะครับผม แล้วก็กลุ่มดาวเต็มได้จาก quest ได้จากร้านในเมืองสองนะครับ แล้วก็พรสวรรค์ หกหกหก ต่อมาตัวของจงหลี่ที่เอามา combo นะครับ พลังโจมตี หนึ่งห้าเก้าห้า มีอัตราคีสี่สิบเจ็ด ความแรงคีเก้าสิบสี่ พื้นพลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วก็โบนัสหิน แปดสิบสามจุดสอง นะครับ อาวุธก็อาวุธครับ เลเวล เก้าสิบ Artifact นะครับ เป็นสองเปต้า จริงๆควรจะเป็นสองเปต้า สองโนเบส หรือไม่ก็สองกาเดเตอร์ แต่พอดีว่าของมัน <laughs> ไม่พอแล้วครับ ก็นี่คือส่วนดอกไม้ขนนกนะครับ นาฬิกาโจมตีเปอร์เซ็นต์ ถ้วยโบนัสหิน แล้วก็หมวกโจมตีเปอร์เซ็นต์จริงๆก็อยากได้เป็นอัตราชินะครับ แต่ว่าหมดแล้ว แบบว่าโยนของกันหนักมาก กลุ่มดาวก็มีอันเดียว แล้วก็พรสวรรค์ใช้เป็น สองเจ็ดหก เนาะ ไม่ได้ตีธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเป็นตัวของเวนตี้นะครับ พลังโจมตี หนึ่งห้าห้าห้า แล้วก็อัตราคียี่สิบเจ็ด ความแรงคีเจ็ดสิบเอ็ด ฟื้นพลังงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ มีโล่ป้องกันด้วย <laughs> แล้วก็โบนัสลม หกสิบเอ็ดจุด หก อาวุธใช้เป็นฟาโวเนียนะ มาช่วยฟื้นพลังงานนะครับ Artifact ก็สองลม แล้วก็คือไอ้สองโบไลท์เนี่ยจริงๆไม่เกี่ยวนะ คือผมไม่ได้จะใส่เซตนี้หรอก แต่พอดีว่าของไม่มีแล้วออฟหลักออฟรองมันดีก็เอาใส่มาก่อนนะครับ คือผมไม่ได้ใช้สีลมเพราะว่า ผมไม่ได้ทำ combo ธาตุอะไรนะครับ ผมเลยไม่ได้ต้องการในส่วนของการลดต้านทาน คือผมเอามาใส่ในทีมหินน่ะ ซึ่งตัวหินมันไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเซตสีลมนะครับ ผมก็เลยเอาเป็นอันอื่นมาใส่แทน เพื่อเอาออฟหลักออฟรองที่ดีกว่านะครับ นี่ก็ดอกไม้นะครับ ขนนก แล้วก็นาฬิกาโจมตีเปอร์เซ็นต์ ด้วยเป็นความเสียหายลม แล้วก็หมวกเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ถ้ามีอัตราคีก็ดีกว่านะครับ คือเอามาช่วยทำ damage เลยนะ แล้วก็มาช่วยรวบนะครับ กลุ่มดาวมีหนึ่งอัน แล้วก็พรสวรรค์หนึ่งหกหก ไม่ได้ยิงธรรมดาอยู่ละ แล้วก็ตัวสุดท้ายของทีมแรกก็คือเบนเน็ตนะครับ พลังโจมตีเจ็ดเก้าหนึ่ง ไม่ได้เอามาตีอะไรอยู่ละ เอามา buff นะครับ อัตราคีความแรงคีนิดเดียว ฟื้นพลังงาน สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ อาวุธเป็น Feathering Design นะครับ ที่แจกเอามาช่วยฟื้นพลังงาน แล้วก็ Artifact นะครับ ใช้เป็นสีโนเบสเอามา buff ให้เพื่อนนะ ก็พวกค่าพลัง นาฬิกาเป็นฟื้นพลังงาน ถ้วยพลังชีวิต หมวกพลังชีวิตจะได้ฮิวแรงขึ้นนะครับ ไม่ได้เน้น damage อะไรเลยสำหรับตัวเบนเน็ต มา buff อย่างเดียว แล้วก็กลุ่มดาวมีห้าอัน พรสวรรค์ หนึ่งสามแปด นะ คือตีธรรมดากับ skill ไม่ได้ up เท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้เน้น damage อยู่แล้ว เน้นในส่วนของไม้ตายเพื่อจะได้ buff เพื่อนได้รุนแรงนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะว่าการ buff damage buff พลังโจมตีให้เพื่อนเนี่ย คำนวณจากแค่ตัวของพลังโจมตีพื้นฐาน ตัวละครบวกกับพลังโจมตีพื้นฐานอาวุธแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้น Artifact ไม่จำเป็นต้องใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราเอามาแค่ buff กับ heal ต่อมาทีมล่างนะครับ ทีมล่างก็มีตัวของโนเอล พลังโจมตี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ป้องกัน หนึ่งสามศูนย์เจ็ด สายคีสี่สิบ ความแรงคีเก้าสิบแปด นะครับ ฟื้นพลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่ง อาวุธเป็นไวบาย อาวุธครับ Artifact ที่ใช้ก็สี Gladiator นะครับ จะได้ตีธรรมดาแรง จริงๆ ถ้า Retracing Bolide ก็เป็น choice ที่ดี แต่ว่าผมยังมีของไม่ครบ ก็ใช้นาฬิกาโจมตีเปอร์เซ็นต์ ถ้วยเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ จริงๆโบนัสหินจะดีกว่านะ <laughs> แต่ว่าไม่มีแล้ว แล้วก็หมวกอาจาชินะครับ กลุ่มดาวเต็มนะครับ แล้วก็พรสวรรค์เป็น หกหกหก มันเลย ต่อมาตัวเบโดนะครับ เราป้องกัน หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ นะ เน้นสายป้องกัน อัตราคีแปดห้า ความแรงคีร้อยยี่สิบสี่ ฟื้นพลังงาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผลได้ความเสียหายหิน แปดสิบสามจุดสอง ครับ อาวุธก็ Harbinger of Dawn อัตราคีความแรงคีเต็มที่ Artifact ก็ สอง เบต้า สอง Gladiator จริงๆแล้ว สอง Gladiator มันไม่ได้เหมาะนะ พอดีว่าของมันลงมาแบบนี้พอดี ก็ใช้เป็นนี่นะครับ ดอกไม้ขนนก นาฬิกาป้องกัน ถ้วยโบนัสหิน แล้วก็หมวกอัตราคิ กลุ่มดาวมี สอง อัน แล้วก็พรสวรรค์เป็น หนึ่งแปดหก ตีธรรมดาไม่ได้ใช้อยู่ละนะครับ แล้วก็ตัวของฟิตนะครับ พลังโจมตี หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ มีอัตราคีแปดสอง ความแรงคีร้อยยี่สิบสี่ ฟื้นพลังงาน หนึ่งร้อยสิบหก โบนัสไฟฟ้า หกสิบเอ็ดจุดหก อาวุธก็เป็น Metal Part นะครับ อัตราคีซึ่งดีมาก Artifact เป็น สอง Fury อันนี้ก็ส่วนดอกไม้ขนนกครับ ตัวนาฬิกาโจมตีเปอร์เซ็นต์ ถ้วยโบนัสไฟฟ้า แล้วก็หมวกเป็นอัตราคีกลุ่มดาวเต็มนะครับ แล้วก็พรสวรรค์เป็น หก แปด สี่ นะครับ ในส่วนของ skill นกเนี่ยสำคัญสุดละ เพราะว่าเป็น damage หลักของตัวฟิตนะครับ ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายนั่นก็คือตัวของซิงชิว ซิงชิวพลังโจมตี หนึ่งสี่สามสาม นะครับ อัตราคียี่สิบสอง ความแรงคีร้อยสี่ ฟื้นพลังงาน สองร้อยสิบสอง ฟื้นพลังงานสำหรับซิงชิวนี่สำคัญนะ ควรจะมีสัก สองร้อย นะครับ แล้วก็โบนัสน้ำ หกสิบหกจุดหก อาวุธเป็น Sacrificial ก็เป็นดาบที่ดีที่สุดของตัวซิงชิวอยู่แล้ว Artifact ก็ใช้เป็น สี่ No Base นะครับ มีดอกไม้ขนนก แล้วก็ถ้วยเป็นฟื้นพลังงาน นาฬิกานะครับ ฟื้นพลังงาน จริงๆผมอยากจะเปลี่ยนเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าไม่มีแล้วของ แล้วก็ถ้วยโบนัสน้ำ หมวกใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ จริงๆถ้าผมใช้นาฬิกาเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมอาจจะเปลี่ยนหมวกเป็นอัตราคินะครับ มันจะลงตัวกว่า แต่ว่าตอนนี้ของไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้แทนไปก่อนได้ อันนี้ก็คือของของตัวละครทั้งหมด อ่ะมีกลุ่มดาว สาม กลุ่มดาว แล้วก็พรสวรรค์นะครับ สองหกเก้า อ่ะ สองหกแปด นะครับผม โอเค นี่ก็คือรายละเอียดของทั้งหมดเนาะ แล้วก็อธิบายในส่วนของการผ่านได้หมดแล้ว ก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์ เอาไปปรับใช้เป็นแนวทางได้บ้างนะครับ <laughs> คือได้ดาวไม่ครบเก้าก็ไม่ต้องซีเรียสนะ ค่อยๆปั้นตัวละครนะ ค่อยปรับทีมให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อบิสคิดว่ามันคงจะเปลี่ยนเรื่อยๆ อาจจะเป็นทุกสอง patch เพราะฉะนั้นเดี๋ยว patch หน้าก็อาจจะเป็นเน้น buff ตัวธาตุไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงแล้วกัน ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ